ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะ ในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยก็บอกว่าวาดภาพตามคำวาดภาพตามคำนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะวาดภาพลงไปในแบบฝึกเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ อย่างเช่นคำว่า พร้อมๆกันเลยค่ะลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ลูกโป่ง ต่อไปค่ะคำต่อไปอะไรเอ่ย สอโอมอสมไม่โทส้มอโอโอส้มโอ คำต่อไปค่ะ ขออาวอขาวไม่โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด คำต่อไปค่ะตอเองอแตง มอโอโม แตงโม คำต่อไปค่ะมอโอดอมดดอแองอแดงมดแดง เรามารู้จักคำกันแล้วทีนี้ บอกว่าให้เด็กๆเนี่ย วาดภาพ ตามคำ นะคะ วาดภาพตามคำนะคะเอาดูคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรเอ่ยพร้อมๆกันนะคะ นออุกอนก ยออูงอยูงนกยูง เราก็วาดลงไปเลยนกยูงคำที่สองสออุมอสมไม่โทส้มอโอโอส้มโอ วาดเลยค่ะต่อไปคำที่สามมออุดอมดดอแองอแดงมดแดงลูกก็วาดลงไปเลยมดแดงลักษณะเป็นยังไงต่อไปคำต่อไปลออูกอลูกงอออกเงาะลูกเงาะ ต่อไปค่ะพร้อมๆกันเลยค่ะตอแองอแตงมอโอโม แตงโม ซีกด้านขวานะคะคำพร้อมๆกันเลยค่ะนึกลอองอรองทอเอาเทาไม่โทเท้ารองเท้า คำต่อไปค่ะขออาวอขาวไม่โทข้าว พอโอดอโพดข้าวโพด ต่อไปค่ะลออูกอลูก ปอโองอโปงไม่เอกโป่งลูกโป่ง คำต่อไปค่ะคออางอคางคออุกอคกคางคก สุดท้ายนะคะคำสุดท้าย กอรออะกละปอลอโองอโรงกละโรง วาดลงไปเลยนะคะเนี่ยลูกนกยูงลูกก็วาดลงไป รองเท้า วาดลงไปเลยค่ะนะคะส้มโอก็เหมือนกันวาดลงไปข้าวโพดมดแดง ลูกโป่ง ลูกเหาะคางคก แตงโม กระโปรงวาดลงไปให้ตรงกับคำนะคะ เมื่อวาดเสร็จเขียนชื่อแล้วก็ชั้นนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ